ใต้แป้นstory
ยุคสมัย 90 ฤดูกาล 1991 นะครับ มันเป็นฤดูกาลที่เข้าสู่ยุคสมัยของไมเคิลจอร์แดนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศชิคาโกบูลสามารถผ่านดีทรอยต์พิสตันได้แล้ว สามารถก้าวเข้ามาสู่ NBA Final ได้แล้วนะครับ ต้องมาเจอกับ Los Angeles Lakers มหาอำนาจแห่งฝั่งตะวันตกนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศมี 1ช็อตมหัศจรรย์ที่เป็น 1ช็อตตลอดกาลนะครับ มันเกิดขึ้นในเกมชิงชนะเลิศในเกมที่ 2 นะครับ ไมเคิลจอร์แดนลอยขึ้นไปด้วยมือขวานะครับ ค้างกลางอากาศนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนมือหลบ AC กรีนนะครับ แล้วก็วางด้วยมือซ้ายลงไปนะครับ นี่คือหนึ่งในลูกที่มันเป็นช็อตระดับตำนานของไมเคิลจอร์แดนนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย ในฤดูกาลนั้นนะครับไมเคิลจอร์แดนสามารถพาชิคาโกบูลชนะ Los Angeles Lakers ด้วย 4-1 เกม เกมแรกเลเกอร์เก็บไปได้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยไมเคิลจอร์แดนโชว์ฟอร์มโหด เก็บหมด 4 เกมรวดนะครับ พาทีมชนะ 4-1 เกมนะครับ แล้วก็คว้าแชมป์เป็นครั้งแรกนะครับ โดยในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยไมเคิลจอร์แดนได้เป็น Final MVP นะครับ เขามีสถิติอยู่ที่ 31.2 คะแนน 6.6 แอสซิสต์และก็ 11.4 รีบาวด์ไมเคิลจอร์แดนตลอดทั้งเพย์ออฟนะครับ เป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดทำไปทั้งหมด 529 คะแนนนะครับ นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุคสมัย 90 นะครับ ฤดูกาล 1992 นะครับ เหตุที่มันช็อกโลกก็เกิดขึ้นนะครับ ในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลผู้เล่นทุกคนเนี่ยก็จะต้องมาตรวจร่างกายเตรียมตัวเตรียมทีมนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเมจิกจอห์นสันนะครับได้ตรวจพบเชื้อ HIV นะครับทำให้เมจิกจอห์นสันเนี่ยต้องประกาศเลิกเล่นนะครับ แล้วก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวในวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 1991 นะครับ นี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่ ESPN จัดเป็น 25 เหตุการณ์สำคัญในยุค 90 นะครับ เป็นเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่โตนะครับ แล้วก็ออกทุกสื่อทุกคนช็อกหมด เพราะว่าเมจิกจอห์นสันเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีแต่คนรัก มีแต่คนชอบ แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลิกเล่นก่อนวัยอันควรนะครับ ถัดมาในฤดูกาลนั้นเนี่ยในปี 1992 นะครับ ช่วง All Star Game แม้ว่าเมจิกจอห์นสันจะเลิกเล่นไปแล้ว แต่ด้วยความรักของแฟนๆ ความรักต่อเพื่อนร่วมอาชีพ ทุกคนต่างโหวตให้เมจิกจอห์นสันเนี่ยเข้าร่วมเล่นเกม All Star Game ในปี 1992 ที่ถูกจัดที่ออร์แลนโดนะครับ โดยมีหลายคนก็ไม่เห็นด้วย เพื่อนร่วมทีมอย่างไบรอนสกอตหรือ AC กรีนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยไม่อยากให้เมจิกจอห์นสันกลับเข้ามาร่วมการแข่งขัน รวมทั้ง power forward ในตำนานอย่างคาร์มาโลนนะครับก็ไม่เห็นด้วยนะครับเขาบอกว่ากลัวการปะทะกันกลัวแบบมีเลือดในสนาม แล้วก็อาจจะมีใครติดเชื้อ HIV ก็ได้ สุดท้ายแล้วเมจิกจอห์นสันก็ตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ นี่คือหนึ่งใน moment ที่ดีที่สุดของเมจิกจอห์นสันนะครับ เมื่อเขาเข้าสนามวิ่งเหยาะๆเข้ามาในสนามนะครับ แฟนๆโห่ร้องต้อนรับเมจิกจอห์นสันอย่างดีมากๆ คู่รักคู่แค้นอย่างไอเซโทมัสนะครับ ที่อยู่กันทีมตรงข้ามเนี่ย เข้าไปสวมกอดเมจิกจอห์นสัน แล้วมันก็เป็นเกมที่เมจิกจอห์นสันโชว์นะครับ แล้วก็เล่นได้ดีมากๆ เป็นเกมที่มีความหมายต่อเมจิกจอห์นสันมากๆ เขาสามารถพาฝั่งตะวันตกชนะฝั่งตะวันออกไปด้วยสกอร์ 153-113 นะครับ แล้วก็เมจิกจอห์นสันเนี่ยมีฟอร์มการเล่นนะครับ 25 คะแนน 9 แอสซิสต์ 5 รีบาวด์ เขาเป็น MVP All Star ในปีนั้นนะครับ แล้วก็จบด้วยการที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาสวมกอดเมจิกจอห์นสัน มันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆนะครับ
You just can't orchestrate it better than that.
ยังอยู่ในฤดูกาล 1992 นะครับ นั่นคือเหตุการณ์ที่ไมเคิลจอร์แดนพาทีมพบกับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ มันเป็นปีที่ 2 ที่ไมเคิลจอร์แดนเข้าชิงติดต่อกันนะครับ แล้วก็พวกเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆ ไมเคิลจอร์แดนสามารถพาชิคาโกบูลเอาชนะพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ไปด้วย 4-2 เกมนะครับ ไมเคิลจอร์แดนเป็น Final MVP เช่นเดิมนะครับ เขาทำคะแนนไปทั้งหมด 35.8 คะแนนโดยเฉลี่ย แล้วก็มีอีก 4.8 แอสซิสต์แล้วก็ 6.5 รีบาวด์ตลอดทั้งเพย์ออฟ ไมเคิลจอร์แดนนะครับทำแต้มไปทั้งหมด 759 คะแนน ถือว่าโหดมากๆ เขาได้สร้างสถิติในรอบ final หลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมนัดชิงเกมแรกนะครับ ในช่วงครึ่งแรกไมเคิลจอร์แดนสร้างสถิติยิง 3 แต้ม 6 ลูกนะครับ นี่คือความสุดยอดของไมเคิลจอร์แดน หรือว่าจะมีอยู่ 1 เกม แค่ครึ่งแรกก็กดไปแล้ว 35 คะแนน นี่คือความโหดของไมเคิลจอร์แดนนะครับ ตัวไมเคิลจอร์แดนได้บอกเองว่าในรอบชิงปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเหมือนเข้าโซนเหมือนแบบว่าเขาหยุดไม่อยู่ ขนาดตัวเขาเองเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง คือยิงยังไงก็ลงทำอะไรก็ดีไปหมด การยิง 3 คะแนนเนี่ยก็แม่นยำมากๆ เขาบอกว่าเขาเหมือนมีจิตใจจดจ่ออยู่ในเกมเหมือนมันเป็นร่างแบบเหมือนมีพลังเสริม มีพลังแฝงอะไรแบบนั้นเลย เขาไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าเขามีความรู้สึกอย่างนั้นในรอบชิงนะครับ ส่วนฝั่งพอร์ตแลนด์นะครับ บัควิลเลียมได้บอกว่าจอร์แดนเนี่ยร่างโหดมากๆ ฟอร์มดีมากๆ แล้วก็การเล่นของไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเหมือนคุณโดนปืนแมกนัม.57ยิงใส่อะมันยิงแบบโบะโบะโบะแล้วก็ฟอร์มการเล่นของจอร์แดนไม่ว่าการจะข้ามเข้าหาห่วง การจะทะลุทะลวง การจะยิงไกล โอ้โห มันเป็นค่ำคืนที่ยาวนานมากๆ แล้วก็ฟอร์มจอร์แดนเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะครับในรอบชิงปีนั้นนะครับ อีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญในปี 1992 นะครับ นั่นคือการสร้าง Dream Team ทีมแรกนะครับ นี่คือ Dream Team ของจริงที่แฟนบาสทั้งโลกยอมรับนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าในโอลิมปิกปีนั้นเนี่ยมีการอนุญาตให้ผู้เล่นมืออาชีพเข้าร่วมเล่นโอลิมปิกได้นะครับ เลยทำให้อเมริกาเนี่ยที่ครั้งก่อนไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยขนชุดใหญ่ไปที่บาร์เซโลนาเลยนะครับ เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียว โดยทีมชาติชุดนั้นเนี่ยนำทัพโดย 3 มหาเทพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมเคิลจอร์แดน เมจิกจอห์นสัน แลร์รี่เบิร์ดหรือว่ากำลังเสริมชั้นดีนะครับ นั่นคือชาร์ลบาร์เร่ต่อมาวงในที่โคตรแน่นปักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดวิดโรบินสันหรือแพทริกอีวิง power forward ตัวเก่งอย่างคาร์มาโลนก็เข้ามาเสริมทัพ ตัว swingman ที่ยอดเยี่ยมที่สุดหนึ่งคนนั่นคือสกอตตี้พิพเพนและก็อีก 2 คนกำลังเสริมชั้นดีคริสมัลลินกับคลายเดกเรอร์หรือว่าจะเป็น point guard ในตำนานอย่างจอห์นสต็อกตันก็ติดอยู่ในชุดนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับคริสเตียนเลนเนอร์นี่คือผู้เล่นระดับมหาวิทยาลัย โค้ชชักเดลี่ได้บอกว่าทีมชุดนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนทีมบาสละ มันเหมือน pop star ระดับโลกมารวมกัน มันเหมือนเอลวิสบวกกับเดอะบีเทิลไปไหนไปไหนแฟนก็ตามไปดู เขาบอกว่าเขาทำทีมนั้นเนี่ยไม่เหมือนทำทีมบาสเลย เหมือนทำทีม rock star ไปเธอเดินเที่ยวแล้วไปเดินโชว์ตัว ซึ่งแฟนๆเนี่ยตอบรับทีมนั้นเป็นอย่างดีมากๆนะครับ ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ย8นัดที่ผ่านมานะครับ พวกเขาไล่ขยี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเฉลี่ยนัดหนึ่งเนี่ยชนะแต้มห่างกันถึง 44 คะแนนเลยทีเดียวทำให้ทีมชาติชุดนั้นเนี่ยก้าวไปคว้าเหรียญทองอย่างง่ายดายนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศเขาเจอกับโครเอเชียนะครับ พวกเขาชนะไปด้วยสกอร์ 117-85 นะครับ นี่คือหนึ่งในทีมชาติที่ดีที่สุด dream team ที่ดีที่สุด ตัวผู้เล่นแน่นที่สุดนะครับ แล้วก็เป็น dream team ที่น่าจะดีที่สุดตลอดกาลนะครับ ก่อนที่เขาจะคว้าแชมป์ที่บาร์เซโลนาในปีนั้น แล้วก็เป็น moment ที่น่าจดจำของแฟนบาสทั้งโลกนะครับ